ไอ้เชี่ยขึ้นยากอ่ะ
ทีเดียวเลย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 
เอาดีๆนะเอาดีๆดีๆเลยดีๆเลย
บึ้มเลย
ไอ้ฟุก
จะไหลทำไมวะไอ้เหี้ย
ไอ้ฟุก
ไอ้เหี้ย
รถมันกลับด้าน
ที่ด่าแม่งโอ้อะไรวะ
โอ้ไอ้เหี้ยอุตส่าห์มาถึงนี้
ถึงนี่แล้วอ่ะ
ใช่มันไปไม่ได้จริงว่ะไอ้สัส
เฮ้ย
กูขับรถไต่ทางเออเดี๋ยวก็ลูกลงมาหรอก
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นั่นนะเคาะทีละทีเคาะทีละทีรถมันจะไม่ยกหน้าไอ้สัส
เออใช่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 เคาะทีละทีต้องเคาะทีละที
เคาะทีละทีมันรถมันจะไม่ยกหน้าเลย โคตรง่ายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของจริงโง่ของจริง
กูผ่านแล้วกูผ่านแล้วแล้วมึงอยู่ไหนกันแล้ว
ข้างบนข้างบน
นี่อยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยอยู่ข้างหน้ามึงเลยอ่ะ
ขึ้นมาได้เจอพวกกูเลย
เฮ้ยก็ไม่ยาก
เหี้ยง่าย
ไปเบิ่มไป
นี่หว่า
เกินง่ายเกินเฮ้ยถึงแบบไปแล้ว
เฮ้ยด้านหน้ามี
อย่า
checkpoint ป่ะด้าน
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะไอ้เหี้ยนี่ดักคน
ใครดักคนเนาะ
ไอ้ชน
มันเลเซอร์มันจีกู
ไอ้เหี้ยผู้ก่อการร้าย
มันผ่านมาแล้วกูผ่านมาแล้ว
ไม่สนใจกูไม่สนใจ
เสียวเสียวเสียวไปทีละนิดนึง
checkpoint เหรอ checkpoint เหรอ
checkpoint
ที่พอยดอที่พอยจริงไหมนี่
ไม่
checkpoint checkpoint เนี่ย checkpoint เนี่ยตรงที่เกิดเนี่ย
รถกูจากไปแล้วอ่ะ
เนี่ยกูไม่เรา checkpoint แล้วเราเป็น winner แล้วมึงเห็นไหมทางขวา
ใช่ไหมเออ
ใช่หรอ
เออ
ขึ้น winner
อ๋อถึงแล้ว
นี่ไงกูใช้ไอ้ผ่านได้แล้วไงยิงแม่งเลยไหมยิงแม่งเลยไหม
เอาเลยไหมเอาเลยไหมยิงแม่งเลยไหม
เอาปืนยิงแม่งเลยไหม
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ปืนบ้างมันนั้นไม่ใช่ปืน
ไอ้นี่คืออะไรอะวะ
อันนี้คือแท่น warp
นี่ปืนเหรออันไหนปืนอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยกูได้แล้ว
ยิงคนอื่นเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร ยิงมันสิไอ้สัตว์
โทษโทษโทษกูงงของอันนี้อะไรอ่ะ
นี่อะไรวะ
ไอ้ผู้ชมมองเอ้าเหี้ยแล้วก็ปัก
เอาเชียอะไรดิ
หลังมึงเลยเหี้ย ปักหลังหน่อยดิ
อ๋อไอ้แล้วติดด้วยกันอ๋อมาไอ้เบิ้ม
คืออะไรอ่ะอันไหนอ่ะ
ไอ้ฟุกมาไอ้ฟุกมาไอ้ฟุกมาติดด้วยกัน
มันคืออันไหนวะ
เนี่ยที่มันเป็นกำไรหนามอ่ะ ที่นาของน้องอะไรสัตว์ ไปเลยจรวดขยาย ไปเลย จรวดขยาย
ไอ้ฟุกออกไป
นะปล่อยกู
ออกไป
บึ้ม
อันนี้
สนุกแล้วเหรอมึงเราขึ้นมาเพื่อสนุกตรงนี้สินะ เฮ้ยพวกมึงมาตรงนี้ดิ
เฮ้ย
มานี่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 
เทที่แท็กโทไอ้สัตว์
ไหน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 
เนี่ยในทางข้างบนเลยขึ้นมา
เฮ้ยกูหัวล้าน
หัวลาน
ไอ้เบิ้มมันจะกดออกไอ้เบิ้มมันจะกดออกไอ้เหี้ย
เข้ามาก่อนมึงเข้ามาก่อนเลยมึง
กูติด กูติดกูติด
ไอ้เบิ้มมันจะกดออก
เข้ามาก่อนเถอะ
กูติดกูติดจริงกูติดจริง
นี่ไงกูเหลี่ยมไง ไอ้ควาย
กูมาแล้ว
เจ็ดแหมมึงอย่าให้กลัวจริงนะสัตว์
มึงกูเหลี่ยมไง
ไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มช่วยด้วย
อะไรอะไรอะไรอยู่ไหน นี่นะไม่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย พระเจ้าขึ้นมาเล่นไงไรสัตว์
มึงลงมาตรงนี้มึงก็ต้องเท่าเทียมกูอะ
โอ้ยอย่าดาบกูหาย โอ้ยดาบกูหาย
เฮ้ย มึงลงมาตรงนี้มึงก็เท่าเทียมกูแล้ว
เชื่อกูไม่ชอบเอาจริงไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้พวกมาแล้ว
โดนไปไม่ได้เก่งอ่ะ
เฮ้ยไอ้ควายจังหวะนี้แหละ
กอบเวียยกวีนก็สายไปแล้วไอ้น้อง
ไอ้ยูวีแม่งเจนจ้าเกิน
เอาดิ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 
เฮ้ยยังไม่ต้องกินยาวิ่งไววะมันฉลาด
เอาดิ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 
ไอ้นางมันเป็นหน่อยนางเป็นว่ะ มันช่วงไหนวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่
พี่เบิ้มฆ่ากูหน่อยฆ่ากูหน่อยฆ่ากูหน่อยตัวกูบัส
ไอ้ฟุกโอเค นี่เราเอาของไปเกียนไอ้พวกข้างล่างดีกว่า
เออ
เอาของไปเกียนพวกข้างล่างดีกว่า
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย มึงเลิกกอดกูที
ลุกไม่ได้ ไปดูด้านล่างไหมนะเอา
เอ้ย เอา กูขโมยไง
ไอ้หมัดเหยียบไอ้หมัดที่นี่หลอยหนักโคตรชอบเลย
แล้วกูตายไม่เป็นอ่ะแล้วกูตายไม่เป็นอ่ะ
ไอ้เชี่ยพวกเราตายไม่ได้แล้วไหวนะ
มานี่มา
ไปเร็ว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 
กูโดนกระซวก ปล่อยกู
มึงอยากรู้ไหมด้านล่างไหม
ลงไม่ได้แล้วเหรอมันลงแบบไม่ได้เหรอ
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมด้านล่างมีอะไร
ควายกูไม่มีวันตายหรอก
ตายไม่ตาย
ช่วยด้วยกูเกิดแก่จะ ไปเราไปลงด้านล่างกันดีกว่าไป
แล้วมันจะ save ด้านล่างไหมถ้าลงด้านล่าง
ไม่เราอยู่ใน rank winner
เชียเราแรงวินเนอร์เหรอ พ่อไปส่งหน่อยพ่อครับพ่อครับ
นี่ไงเจอคนละเสร็จกูแน่
ทำไมมึงมากันไวจังวะ มาแล้วกูถึงตรงนี้ละไหนพวกเคี้ยอยู่ไหนขอต่อยหน่อยได้ไหม เย็นคนนี้เย็นไอ้เคี้ยหัวแดงฟุกไอ้หัวแดงไอ้หัวแดง
ไอ้เชี่ยเกือบตกผาดไอ้สัตว์
ไอ้ฟุกไอ้หัวแดงไอ้หัวแดงจำได้เปล่า อ่ะกูแตก ไอ้หัวแดงที่มันเร่งเครื่องเราตอนแรกจำได้ไหมเอ้ยแล้วเปิดปิดเครื่องทำโดน
ไอ้เชี่ยสาวนี่ไอ้สัตว์
ออกไปดิไอ้สัน
เฮ้ยเร็วไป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 
เร็วไป มีคนร้ายในหมู่พวกเรา
ไม่ต้องสืบเลยไอ้สัตว์
มีอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย นี่หัวแดงมีสองตัวนี่
มันใช่ไหมมัน skin default เริ่มต้นนะ
ไม่รู้ว่าขนาดหัวแดงกูซัดหมดนะ
กูบาแล้วไอ้เหี้ยพร้อมจะ destroy ทุกอย่าง ไอ้เหี้ยกูจับที่กูหลุดออกนอก map เลย
ไหนเฮียใครมันกูสาดน้ำไง
ติดถนนไอ้สัตว์
โดนตัวเอง
โดนโดน
ปลาเฮ้ยโดนลื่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 นกันหมดลื่นกันหมดอะ
โดนโดนมันลื่นนะลื่นนะ
ลื่นนะน้องลื่นน้องเฮ้ยแล้วมึงเล่นอะไรอะขอรถมึงมาหน่อยนี่
กูจ้วงออกมาจากรถอะ
แต่เดี๋ยวนอกแมปไปแล้ว
โอ้ยเผา winner มาถึงแล้วขอจับหน่อย ขอจับหน่อย
ขอวินเนอร์พังอะ
จับหน่อย
ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
อมตะเหรออมตะเหรอ
จับแล้วปลาเลย
อมตะเออ อมตะเออ
จับเลยเอ้าไม่ใช่มึงเลย
จับเลยเออ
เฮ้ยเชียนบอกว่า where are you from
เฮ้ย where you from เหรอ
เรามาจาก winner ไงสัตว์
วินเนอร์ไงเฮียพวกกูมันเผาวินเนอร์เผาชั้นสูง เอ้ยเอ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปครับ ต่ออย่าต่อยนะครับ
หยิบมาจากรถเลยเฮีย
ขอจะต่อยนะครับ
ขี่รถตัดกูยัดแม่มันไส้วะ
เฮ้ยไม่ไปไม่ไป
เอ้ยเอ้ยไม่ไปไม่ไปต่อยลงไอ้เหี้ย ลงไปเลยลงไปเลย
ไม่ไป
มึงเอาไหมกูต่อยตกรางกูต่อยตกรางไปเลย
มันช้านะเบิ้ม มันช้าเหี้ยๆเลยนะ
เจอน่ะ
แล้วกูผ่านไง แล้วกูตกแมปไง อ๋อเกมดีนะ
มีความสุขว่าเอ้ยมันมีคนจะถึงไอ้เบิ้ม
เฮ้ยไม่เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับมา
อย่า
ส่งจากผ่านเลย
ใครอนุญาตให้มึงจะถึงอะ
ไหนไหนไหน ไหนวะกูหาไม่เจอ
<laughs> อาจารย์ตัวเองงงละสิมีคนเดินอยู่กลางอากาศอะฮะเอาหยุดรถเลยมึงว่าเห็นกูดี <laughs> มันถึงไอ้เมกานูบอะแล้วกูก็หยิบรถมันเขวี้ยงทิ้งเลย
ไม่ผ่าน
เฮียไม่มีหรอกเฮียเอาปืนจี่มาจี่อ่ะติ๊งตองไอ้เฮีย
ไม่มีติงตองไอ้เหี้ยเขาลากลงจากรถ
นั่นนะมันออกจากเกมไปแล้วนั่น ไม่ดิเจ้าอะไรนะ เฮ้ยมีคันนึงมีคันนึง
เฮ้ยมีคันหนึ่งมีคัน
พาเพื่อนมาเต็มคันรถเลยดิ
ไหนไหนใครมันจะผ่านไอ้เบิ้ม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 
เฮ้ยไอ้เพิ่ม เห็นคันนั้นไหมเพื่อน
มึงเห็นคัน
คันนั้นไหม
มึงเห็นรถไฟคันนี้ไหมเบิ้ม
เหมือนตรงนี้เหมือนตรงนี้ต้องจ่ายค่าผ่านทางนะครับ
ต้องจ่ายหนักหน่อยนะตรงเนี้ย
ยืนมองเลย
กูยืน
ยืนมอง
กูดักเลยเอาดิกูดักสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
แบบหยิบมาเลยเพื่อน
ยัดแม่กูจ้วงอ่ะไอ้นามาทำไมอ่ะ
ครับ
ผิดคนนะ
ไม่เป็นไรเบิ้มไม่เป็นไร
จ้วงไปเลยจ้วงอ่ะ
รถเบี้ยวเลย อะ
ตกไปเลย
เฮ้ยมีคนขับรถมีคนขับรถ
ไหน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 ใครขับรถเล่นรอดสายตากูไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยรถไฟ
บ้าไอ้เหี้ย
มันเล่นรอดไอ้ฟุก
มึงผ่านกูไปได้เหรอกูดักใหม่เลยแล้วกัน
มึงผ่านกูไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย ตรงนี้มีของเล่นด้วยกล้วยลื่นจัดเลยเดินแล้วลื่น
เฮ้ยไอ้ นะ
I like it cut, G.
จัดเลย
ต่อยไงเหี้ยต่อยไงสัส
หยิบมันเลยน้อง
ไป
เหี้ยเจอเพื่อนกูโชกสแลมไอ้สัตว์
กลับไปลงไปเลยลงไปเลย
เอ้าไอ้เบิ้มมึงเปลี่ยนคลาสแล้วเหรอเปลี่ยนคลาสเป็น halfway ทำไมอ่ะ
อ๋อกูมากดไอ้นี่ไง
เอ้าอย่าเชื่อมึงก็ไม่ใช่ชนชั้นเดียวพวกกูแล้วดิ
มึงไม่ใช่ winner ดิ
กูก็ยังมีของอยู่เหมือนกันนั่นแหละก็แค่ไปเหยียบ checkpoint มัน
เออไอ้นาระวังอย่าไปเหยียบ checkpoint เริ่มต้นนะมึงจะเปลี่ยนคลาสเลยแหละ
เออจริงเหรอ
เออระวังไว้ด้วย
เชีย เฮ้ยไอ้ฟุกรถไฟ มึงเห็นปะ
อืม
เฮ้ย halfway ครึ่งทางเหรอ
Nope.
ไม่ให้หรอกนะพวกเหี้ย
Nope.
อ๋อช่วยด้วยกูคุม wall ผ่านไม่ได้ จงโคบคำนับกูเจอแล้วกูดักตรงนี้เลย
Nope.
เอ้ยเหี้ยควบคุมไปผ่านไม่ได้ สวัสดีเพื่อน พี่ชายเอ้า เฮ้ยมันจะถึง wall ผ่านแล้วเฮ้ยมันจะถึง half path แล้ว
จริงปะ ตัวไหนอะ
นี่
Surprise, motherfucker.
เล่นรอดกูไม่ได้ไงตกไปแล้วพวกเห็นเปล่า
สวยนะสวย
ไม่รอดไง
อย่าให้ใครมาข้ามขั้นได้
ไปไหนคันนั้นไปไหนเฮ้ยไปไหน
เฮ้ยรถติดเหรอเดี๋ยวกูเพิ่มให้เพื่อนเดี๋ยวกูเพิ่มให้
คุณไม่ได้รับอนุญาตได้ขยับไปไหนทั้งนั้น
ต้นรถเป็นไรอะความเร็วก็14จะพอเพื่อนไม่พอหรอกนะ
ไม่พอมันขับไม่ถึง
จัดไปเอาสัก300ไหมเพื่อน กินยาวิ่งดักหน้าเลย
ไอ้ฟุกมึงเห็นรถรางสองคันที่กำลังขับมาแล้วมึงเห็นกูยืนอยู่ไหม
สวัสดีนะกูอยู่หลังมึงเฮ้ยกูแซงมึงไปแล้วเออ
เอ้ยไอ้ฟุกต้อนรับมาหน่อย
หยุดไม่อยู่
หวัดดีไง
เฮ้ยกูหลุดออกนอกแมปไปเลยนะ
เหี้ยฟุกหายไปเลย
กลายเป็นตัวบั๊กเลย
พี่ชาย